ทรูสเฟียร์สวัสดีค่ะ ดิฉัน Nuttakarn Kommalanon ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำ ทรูสเฟียร์ สาขาเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา ขออนุญาต live demo หัวข้อเรื่อง แนะนำแชร์ประสบการณ์อุปกรณ์ IoT ที่มีจำหน่ายใน ทรูสเฟียร์ ที่คุณชื่นชอบ พร้อมบอกจุดเด่นและประโยชน์ให้ลูกค้าสนใจ เห็นภาพ และเชิญชวนให้มาจับจองเป็นเจ้าของค่ะ ทรูสเฟียร์สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของเรามาก เรียกว่าตั้งแต่ลืมตาตื่น หรือแม้กระทั่งเวลาเราหลับ เราก็มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง หนึ่งในเทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตก็คือ IoT ค่ะ ที่ช่วยให้เราได้รับความสะดวกสบาย ปลอดภัย และใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม สเฟียร์โดนัทมาแนะนำผลิตภัณฑ์ อุปกรณ์อัจฉริยะ IoT ค่ะ เพื่อความปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยมีอุปกรณ์สำหรับบ้านอัจฉริยะค่ะ เช่นกล้องวงจรปิด เครื่องฟอกอากาศ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น ปลั๊กไฟอัจฉริยะ หลอดไฟอัจฉริยะ และเซ็นเซอร์ต่างๆ ให้บ้านของคุณเป็น Smart Living ค่ะ ด้วยการทำงานนะคะ ควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน ทรู เอ็กซ์ ค่ะ ใช้งานง่าย ขั้นตอนแรกเพียงแค่โหลดแอป ทรู เอ็กซ์ และทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ เพียงเท่านี้ก็สามารถควบคุมอุปกรณ์ และก็แจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ พร้อมทีมช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นหลอดไฟอัจฉริยะ ทรู เอ็กซ์ นะคะ จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ที่ควบคุมผ่านแอป ทรู เอ็กซ์ ค่ะ เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ทรู เอ็กซ์ ก่อนนะคะ แล้วก็ให้เลือกอุปกรณ์ที่เราใช้งานค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถเปิดปิดการทำงานของหลอดไฟได้ค่ะ แล้วก็สามารถปรับความสว่างและอุณหภูมิสีได้นะคะ แบบนี้ค่ะ และยังสามารถที่จะเลือกสีได้ถึง สิบหก ล้านสี และตั้งเวลาเปิดปิดการทำงานค่ะ เช่นเปิดไฟตอนเวลา หกโมงเย็นนะคะ และปิดไฟเวลา หกโมงเช้าในทุกๆวันค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังสามารถที่จะเปิดไฟให้เล่นสีตามจังหวะเพลงได้ ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานะคะ เมื่อซื้อสินค้าที่ ทรูสเฟียร์ จะได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และนี่ค่ะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ IoT หลอดไฟอัจฉริยะนะคะ ยังมีสินค้า IoT อีกมากมาย เพื่อความปลอดภัยและสะดวกสบาย ราคาพิเศษสำหรับคนพิเศษ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ ซาเฟียโดนัทค่ะ ที่ ทรูสเฟียร์ เซ็นทรัลพลาซ่า นครราชสีมา วันนี้สวัสดีค่ะ